ลัคนาราศีกันย์ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ดาวพระศุกร์อุดมเกณฑ์ การเงินพลิกฟื้นนะครับ การเงินดีขึ้น รายได้ดี ผู้ใหญ่ช่วยเหลือครับ ดาวอาทิตย์พลิกฟื้น ดวงชะตาเปลี่ยนนะครับ เคลียร์หนี้สินได้นะครับ หายเจ็บหายจนครับ คำพยากรณ์เต็มๆ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ลัคนาราศีกันย์ครับ หรือท่านใดไม่ทราบลัคนาสถิตหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจนนะดูที่ช่วงวันเกิดนะครับ ผู้ที่เกิดราศีกันย์คือผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมโดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับ ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีกันย์พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับ เป็นดาวประจำตัวดาววาสนาท่านเองครับ คือดาวพระพุธครับ ตัวแทนดาวคือเลขสี่ พิมพ์เลขสี่รัวๆเก้าตัวครับ เลขเก้าดาวบุญใหญ่ดาวพระเกตุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัย ความโชคดี ความมีโชคลาภให้กับตัวท่านเองครับ และท่านต้องการพรสิ่งใดอันประเสริฐนั้น ขอให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์วาสนาการงาน การเงิน ความรักและดวงโชคลาภครับ ดูที่ดาววาสนากันก่อนนะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ครับ มีดาวพระพุธครับ ดาววาสนา ในเดือนนี้มีการย้ายราศีถึงสองครั้ง แบ่งเป็นสามช่วงเวลาครับ ช่วงต้นต่อเนื่องจากเดือนที่แล้วนะครับ ปลายเดือน วันที่หนึ่งถึงสี่ตุลาคมครับ อันหนึ่งถึงห้านะครับ ช่วงนี้ดาวพระพุธดาววาสนายังครองมาตรฐานที่ดีเรียกว่าเกษตราธิบดีและเป็นอุจจาวิราชด้วยนะครับ ถือว่าดีมากๆนะครับ ดาววาสนาในตำแหน่งนี้ หนึ่งถึงห้า ตุลาคมทำอะไรก็สำเร็จทำอะไรก็ราบรื่น มีเกณฑ์ที่สุขภาพร่างกายจะดีขึ้นฟื้นขึ้นนะครับ สุขภาพแข็งแรงดีขึ้น เจ็บไข้ได้ป่วยหายหมดนะครับ ช่วงนี้รักษาอย่างจริงจังนะครับ รวมทั้งนะครับต้นเดือนเช่นเดียวกันนะครับ ดาวพระศุกร์ครับ เจ้าเรือนสุภะยังเป็นเกษตราธิบดีครับ อยู่ที่เรือนการเงินด้วยนะทำอะไรช่วงนี้รู้สึกว่าจะง่ายไปหมดนะ มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ รวมทั้งเรื่องของการเงินด้วยนะครับ ถือว่า ได้รับความช่วยเหลือทุกเรื่องนะครับ ต้นเดือนเช่นเดียวกันอาทิตย์ยังกุมลัคนาเรียกว่าองค์เกณฑ์นะครับ ความหมายดีครับ คุณมัก จะผ่านอะไรก็ผ่านได้สำเร็จหมดเรื่องของงานยากๆทำได้ อุปสรรคน้อยนะ ดวงชะตาผู้ชนะครับ ทำอะไรก็เป็นผู้ชนะนะ เรื่องของการคัดเลือกการแข่งขันต่างๆนะทำอะไรก็สำเร็จ หรือว่ามีการแข่งขันสูงครับ เรื่องของการงานการเงินคุณทำได้ดีกว่านะครับ กว่ากว่าคนอื่นๆนะครับ แล้วก็ช่วง กลางเดือน หกถึงยี่สิบสี่ เช่นเดียวกันนะครับ ดาวพระพุธ วาสนาของคุณจยาราศียังเป็นตำแหน่งที่ดีอยู่ที่เรือนการเงินด้วยนะครับ อุจจาภิมุขการเงิน วาสนาจะได้เกี่ยวข้องกับการเงิน แล้วก็ เรียกว่ารายได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองได้หมด หยิบจับเงินก้อนได้นะครับ ช่วงนี้การค้าขาย สัมพันธ์พระพุธเป็นเรื่องของการค้าขายโดยตรงนะครับ ทำได้ดีครับ แล้วก็ช่วงปลายเดือนเช่นเดียวกันนะครับ ย้ายทั้งพระศุกร์แล้วก็พระพุธด้วยนะครับ วาสนามาอยู่ที่เป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ถือว่ายังคงดีนะครับ อยากจะได้พบเจอคนมากขึ้นเดินทางมากขึ้นนะครับ ในช่วงปลายเดือน มี connection ที่ดีส่งเสริมเรื่องของรายได้เสริมหรือว่าการเงินนะครับ เช่นเดียวกันพระศุกร์อุดมเกณฑ์นะครับปฐมเกณฑ์ด้วยนะเกณฑ์เนื้อหอมครับช่วงนี้กลุ่มทำมาค้าขายรายได้ดีนะครับเรื่องของ อาชีพทุกอาชีพนะครับที่ต้องการใช้การเจรจาคุณทำได้ดีหมดนะครับ ดวงการงานครับชาวลัคนาราศีกันย์ครับมีดาวพระพุธครับดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับเรื่องของการงานอาชีพแล้วก็หน้าที่ครับแล้วก็ดาวอื่นๆประกอบ เรื่องของการทำงานสภาพแวดล้อมการทำงานครับขั้นต้นดูที่ดาวพระพุธเดือนนี้มีการย้ายราศีถึงสองครั้งนะครับแบ่งเป็นสามช่วงเวลาครับช่วงต้นต่อเนื่องจากช่วงปลายเดือนที่แล้วครับวันที่หนึ่งถึง ห้าตุลาคมครับการงานช่วงนี้ถือว่าดีมากๆนะครับงาน อาจจะเยอะนิดหนึ่งนะแต่รายได้ดีแต่ว่าผลตอบแทนที่คุ้มค่านะครับ ใครที่ทำงานประจำก็ขอเป็นกำลังใจให้นะอาจจะเหนื่อยขึ้นนะครับได้งานมากลุ่มลัคนาเช่นนี้นะครับแต่ มีโอกาสสำเร็จสูงที่สุดนะครับเรื่องของงานประจำงานบริษัทเนี่ยความก้าวหน้าความสำเร็จเนี่ยชัดเจนนะครับในองค์กรบริษัทคุณมีโอกาสสูงที่สุดนะครับ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะครับการค้าขายโดยรวมถือว่าเหนื่อยขึ้นแต่ มีความสุขครับการเงินดีมากๆนะครับเพราะว่าการงานงานวิ่งเข้าหาเช่นนี้นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับต้นเดือนดาวพระศุกร์เจ้าเรือนการงานยังเป็นเจ้าเรือนการเงินนะครับยังเป็นเกษตราธิบดีครับเจ้าเรือนสุภะเนี่ยถือว่าจะมีเกณฑ์นะได้เงินมากขึ้นสุขสมหวังขึ้นหรือว่าการได้รับการอุปถัมภ์การช่วยเหลือนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของการเงินด้วยนะครับทำอะไรช่วงนี้ดีไปหมดนะครับ พระอังคารเช่นเดียวกันครับต้นเดือนนะยังมาอยู่ที่เรื่องการงานครับเพื่อนร่วมงานสนับสนุนช่วยเหลืองานดีครับงานประจำงานบริษัท มี connection ที่ดีเครือข่ายที่ดีครับการค้าขายมีลูกค้าเข้ามาเยอะขึ้นนะโดยเฉพาะกลุ่มของลูกค้ารายใหม่ๆและยังบอกต่อด้วยนะครับกลุ่มของลูกค้ารายเก่านะลูกค้าประจำเนี่ย ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณด้วยนะลูกค้าเข้ามาเยอะนะครับช่วงนี้แต่ทั้งนี้ด้วยพระอังคารยังเป็นเจ้าเรือนมรณะนะครับก็มองว่าช่วงต้นเดือนเช่นเดียวกัน งานอันใดที่ต้องการใช้การเดินทางไกล การติดต่อทางไกลดูให้ดี ใครทำงานด้านการขนส่งด้านโลจิสติกช่วงนี้นะการเดินทางต้องไม่ประมาทนะครับมีเกณฑ์เรื่องของ ระมัดระวังอุบัติเหตุอุบัติภัยนิดหนึ่งครับ แล้วก็ช่วง กลางเดือนครับดาวพระพุธเจ้าเรือนการงานย้ายราศียังเป็นตำแหน่งที่อยู่เรื่องการเงินอยู่นะครับการงานยังสัมพันธ์กับการเงินครับ งานดีเงินเด่นนะครับ แล้วก็มองว่า นับจากสิบเก้าตุลาคมเป็นต้นไปครับพระอังคารพลิกฟื้นครับเรียกว่าดวงพลิกฟื้นนะทั้งอาทิตย์แล้วก็อังคารด้วยนะครับเรียกว่าจะเคลียร์ปัญหาได้เรื่องของการงานก็ดี อังคารเป็นเรื่องของ การเดินทางด้วยก็จะมีโชคมีลาภจากการเดินทางนะครับในช่วงปลายเดือนหรือว่าตรงข้ามกับช่วงต้นเดือนนะครับ รวมทั้งหรือว่าจะได้ลาภผลจากการเดินทางไกลด้วยนะเดินทางไกล จะแคล้วคลาดปลอดภัยจะมีโชคลาภความสำเร็จเป็นรายได้พิเศษหรือว่า เงิน หรือว่าจ็อบพิเศษรายได้พิเศษเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับ แล้วก็ช่วงปลายเดือนอีกครั้งครับ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเป็นต้นไป ดาวพระศุกร์ดาวพระพุธนะครับย้ายราศีอีกครั้ง ก็กลับมาดีขึ้นเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับ การงานในช่วงปลายเดือนยังคงดี ต่อเนื่องครับ แล้วยังได้เกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก หรือว่าเห็นโอกาสช่องทาง งานเสริมรายได้พิเศษด้วยนะครับ ใครทำงานประจำช่วงนี้อาจจะต้องเดินทางหรือว่าติดต่อคนมากขึ้นนิดหนึ่งนะครับ แต่โดยรวมถือว่าการงานดีนะครับ ส่งเสริมการเงินนะครับ ส่วนท่านใดที่ว่างงานอยู่หางานทำนะครับ ในเดือนนี้ดาวพระเสาร์ยังไม่ฟื้นนะครับ ก็ยัง พยายามอยู่นะครับ ก็ยังเจออยู่อาจจะเป็นงานที่ไม่ชอบอยู่บ้าง แต่ลองหยิบจับทำไปก่อนนะครับ เดี๋ยวดาวฟื้นอีกครั้งในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็มีโอกาสสูงเรื่องของงานที่ดี แล้วก็ส่งเสริมชะตาครับ ดวงการเงินครับ ชาวลัคนาราศีกันครับ มีดาวพระศุกร์ครับ เจ้าเรือนกระดุมพระนะครับ เรื่องของการเงินรายได้แล้วก็ทรัพย์สินครับ เดือนนี้ย้ายราศีอยู่หนึ่งครั้งนะครับ แบ่งเป็นสองช่วงเวลาครับ ช่วงต้นวันที่หนึ่งถึงสิบหก สิบห้า ตุลาคมนะครับ ช่วงนี้พระศุกร์ยังครองเกษตราธิบดีครับ การเงินดีอย่างแน่นอนครับ ดีต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันต้องบอกว่าน่าอิจฉานะครับ การทำมาค้าขายรายได้ดีเหนื่อยขึ้นยิ้มได้ มีเงินเหลือกินเหลือเก็บแน่นอนนะครับ งานประจำก็ยังบริหารได้จากการเป็นไม่ได้มีปัญหานะครับ รายได้ยังคงคล่องตัวอยู่นะครับ เพียงแต่นับจาก สิบหก ตุลาคมเป็นต้นไป ดาวพระศุกร์ครับเจ้าเรือนการเงินย้ายราศีอีกครั้งนะครับ ย้ายลงมาอ่อนกำลังลงนิดหนึ่งเป็นประนะครับ แต่เฉพาะชาวลัคนาราศีกันเนี่ยเป็นเรื่องพิเศษครับ ดวงชะตาจะกลับมาพลิกฟื้นครับเรียกว่าได้ไปทบทวนเรื่องของการเงิน ได้ติดตามทวงถามเรื่องของลูกหนี้ได้นะ การเงินกลับมา เงินที่เคยติดขัดจะกลับมาพลิกฟื้นนะอะไรรายได้ที่เคยรออยู่ก็จะได้รับคืนนะ หรือว่าเรียกว่าเป็นอุดมเกณฑ์เนี่ยก็หมายถึงว่าจะมี โชคลาภการเงินแบบฟลุกๆด้วยที่เราไม่ได้คาดคิดคาดฝันนะครับ อาจจะเกิดจากการช่วยเหลือคน อาจจะเกิดจากการที่ มีคนมา ช่วยเหลือคุณเองนะ นอกจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วยังมีเรียกว่ามีคนให้ความช่วยเหลือทางการเงินแบบพิเศษกับคุณอยู่นะครับ รวมถึงเรื่องของรายจ่ายสภาพคล่องก็มองว่าไม่น่ามีปัญหาครับ เฉพาะชาวลัคนาราศีกันตลอดทั้งเดือนนะไม่ได้กังวลนะครับเรื่องของรายจ่าย ส่วนโชคลาภการเงินการลงทุนตลอดทั้งเดือนถือว่าโดดเด่นนะครับ เพียงแต่บางช่วงบางเวลาก็ต้องหลีกเลี่ยงระมัดระวังการลงทุนวันที่ สิบสาม สิบสี่ ช่วงนี้ดวงชะตาไม่เปิดนะครับ แล้วก็ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ครับหลีกเลี่ยงการดีลงานที่มีเกี่ยวข้องกับการเงินตัวเลขครับอาจจะผิดพลาดได้นะครับหลีกเลี่ยงช่วงสองช่วงนี้นะครับที่เหลือถือว่าใครที่เป็นนักลงทุนเป็นเทรดเดอร์ทำเงินทำกำไรได้ดีนะครับ ดวงความรักครับ ชาวลัคนาราศีกันครับ มีดาวพระพฤหัสบดีครับเจ้าเรือนปัตตนินะครับเรื่องของคู่ครองคนรักนะครับ ในเดือนนี้ก็ข่าวดีรออยู่นะกลับมาฟื้นแล้วนะครับ ใครที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้ว นับจากวันที่ สาม ตุลาคมเป็นต้นไป ความรักดีขึ้นเป็นอย่างยิ่งนะครับ ความรักกลับมาพูดคุยกันมากขึ้น ความรักอบอุ่น ความรักเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ครับ ใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วเป็นการสร้างสร้างตัวดวงชะตาดวงชะตานะครับส่งเสริมเรื่องของการงานให้กันและกันด้วยนะครับ ความรักดีนะครับ ส่วนชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่ยังโสดนะต้องมองว่า ช่วงนี้นะท่านใดที่โสดนะความดาวแห่งรักใหม่ยังไม่เปิดนะครับ ดาวพระเสาร์ยังอ่อนกำลังนะครับ ก็มีเกณฑ์มีคนเข้ามาอยู่ บ้างโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกครับเพียงแต่คุณก็ต้อง ยั้งนิดหนึ่งนะต้องพูดคุยศึกษาดูใจกันยาวๆนะครับ แต่เป็นไปได้ก็แนะนำว่า คุยกันได้เพียงแต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังก็แนะนำว่าให้รักตัวเองเป็นหลักนะครับสำหรับท่านใดที่ยังโสดครับ ดวงโชคลาภครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ครับ มีดาวพระเสาร์แล้วก็ดาวพระจันทร์นะครับเป็นเรื่องของโชคลาภแบบฟลุกๆลาภลอย ลาภที่รับจากตัวเองลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับเดือนนี้ดูดาวหลักประจำก่อนนะครับ ดาวพระเสาร์ช่วงนี้ยังจรอยู่ตำแหน่งนี้นะครับเลข นำโชคหลักเลยนะคือเลขแปดนะครับ ส่วนดาวจรนะครับ ดูตามวันเลยก็ได้นะดาวพระจันทร์ย้ายบ่อย ดูดาววันที่หนึ่งตุลาคมครับช่วงนี้พระจันทร์ราชาโชคครับมีโชคลาภค่อนข้างชัดเจนค่อนข้างเด่นนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับ เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงช่วงนี้คือเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองโดยตรงครับ วันเกิดปีเกิดเลขอายุของคุณนะครับหรือเลขสี่นะครับมาดูมารวมกับเลขหลักประจำเดิมนะก็จะเป็นเลขสี่แปดแปดสี่นะครับต่อมาช่วงกลางเดือนครับวันที่สิบหกตุลาคม พระจันทร์ย้ายราศียกเข้ามาครองเล็งลัคนาครับก็ยังมีโชคลาภอยู่ จุดนี้เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงคือเลขเกี่ยวกับแฟนคุณครับวันเกิด อายุของแฟนครับหรือเลขท่านใดที่โสดเลขตัวคุณเองครับวันเกิดอายุของคุณนะครับหรือเลขห้าครับมาดูกับรวมกับเลขหลักประจำเดิมก็จะเป็นห้าแปดแปดห้านะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ ส่วนดาวที่คุณธนโชควาสนานะครับ ในช่วงต้นเดือนครับวันที่หนึ่งครับดาวเด่น ก็คือดาวพระราหูนะครับหรือเลขแปดนะครับ แล้วก็ดาวพระเกตหรือเลขเก้าครับดาวรองดาวเสริมคือดาวมฤตยูหรือเลขศูนย์ครับ ต่อมาช่วงกลางเดือนครับดาวให้คุณธนโชควาสนาครับดาวเด่นดาวพระจันทร์หรือเลขสองครับ แล้วก็ดาวพระเสาร์หรือเลขเจ็ดครับดาวรองคือดาวพระเกตหรือเลขเก้าครับโดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีกันต้องการเสริมดวงด้านโชคลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางป่าเลไลครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้าย สิบสอง บาทเลขกำลังของดาวพระราหูครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ
ท้ายคลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญ ขอบพระคุณครับ